คุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะกับซูนิสคนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือฟุกนะครับผมหรือว่าฟุกอีคอปนั่นเองนะครับผมฉายานี้เขาไม่ได้ได้จากไหนนะครับเขาได้จากที่บ้านเขานั่นเองนะครับเพราะว่า เขาโดนอะไรขอบเนี่ยก็เลยกลายเป็นฟุกขอบนะครับผม
คืออะไรครับเนี่ย
ขอบนี่คือภาษาใต้แปลว่าโดนกัดในนะครับผม
ขอบนี่แปลว่าไม่ได้แปลว่าตัดใช่ไหม
ไม่ได้แปลว่าตัดนะมันขอบแบบตัดเอาแบบไกล sidekick sidekick นี่คือมีเพื่อนนะครับ ใช่ไหม sidekick sidekick ก็คือถ้าในความหมายของใน My Hero นะครับก็คือเป็นพวกแบบ ฝึกงานอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เป็นแบบพวกริ้วล้อของ
อืม
Endeavor อะไรเงี้ยชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้
ไซคิก
ใช่ใช่จำไม่ได้เหมือนกัน
เออไซคิกใช้อะไรวะใช้งานใช้ก่อสร้างปะเนี่ย
กรรม sideline หยอกหยอกไม่มีนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นตัวนี้เลยครับไม่เคยได้เล่นเลยนะครับผมนั่นคือคุณซูยูนั่นเองนะครับ
ทำไม
น่ารักน่าชังกันเลยทีเดียว
อ๋อโทษที
มา
เฮ้ยเราต้อง ให้เกียรติเขาหน่อยเขาเป็นผู้หญิงเราก็ต้องใช้ผู้หญิงเหมือนกันนะ
อ่ะผู้หญิงกับผู้หญิงเหมือนกันสินะ โทกะอีกแล้วเหรอ เทจัด อร่อยมากครับน้ำ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะที่เข้ามาดูกันนะครับผมเอาไม่ใช่ไลฟ์สดลืม
เออ มา
เอาตัวอะไรจ๊ะ
อ๋อโทกะเอาผู้หญิงทั้งคู่ก็ต้องเอาผู้หญิงสู้ด้วยสิครับ
สิครับด้วยนะน่ารักจัดจัด
แต่มันเลือกมาหมดแล้วผู้หญิงไอ้บ้าเอ้ย
ไม่เป็นไรเลย
ก็เอานั้นเป็นไรสิ เอาเอาตัวหายไปไหนวะ
ไม่เอาฝั่งวินเล่นเหรอ
เอาวิลเลนก็ได้เอาได้วิลเลนหมดเลยอ๋อสบาย
จัดมาจัดเต็มจัดไปเลยนะครับผมคนเดียวนะฮะ มาด่านอะไรจ๊ะ
ทอก
สุ่ม
ชิชิทอกะ
มาแล้วค่ะคุณซุยุ เอาให้แบบจำหนับไปเลยค่ะ
ชิชิทอกะ อุบาทนะกูทำเสียงผู้หญิงนะพี่อะไรเนี่ย
<laughs> มาคุณผู้ชมทั้ง72คนนะครับผมเราไม่ใช่ไลฟ์สดลืม
อะไรครับเนี่ย สวัสดีรู้สึกว่ามันแขก อย่าลืมกด Subscribe 2 ครั้งด้วยนะครับ
เข้ามาเลยครับ
ฉันอยู่เรือ
คุณหนูซูยุนี่
จำไม่ได้แล้วอ่ะว่า
จะเล่นอะไรวะเนี่ยไม่รู้กัน
ตรงไหนนะโอ้ยโจ
โอ้โห ถึงก็โดนกบตบเลยนะครับผม
มาถึงก็ตบกู
ดู skill ซูยุก่อนอ๋อลิ้น รีบจัง
กดผิด
โอ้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 ทำยังไงแล้ววะท่านี้ลืมเหมือนกันชิบหายแล้ว อ๋ออย่างนี้นี่เองคุณหนูกบซูยุมาแล้วค่ะอ้าวกำชิบหาย โอ้โห มาแล้วสินะ หมุนไป โอ้โหอยู่ไหนอะ อีไปไงคุณหนูกบซูยุสู้กันบนอากาศกันเลยทีเดียวใช่มาช่วยหน่อยสิ่งก่อสร้าง
โอ้ย
อีกเหรอ ไร้สาระจริงๆโคตรเท่อะครับโคตรเท่อะครับโอ้โหคุณหนูโทกะจะแข็งแกร่งอะไรกันขนาดนี้กับคุณหนูโอ้โหกบโดนปักกับโดนปบหรือกบโดนต้มกบโดนตบ
กบโดนปี้
กำอุบาท
<laughs> โทษโทษ
กันได้จ้ากันได้จ้าทำอะไรทำอะไร
กันตัวไหนแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ กดกันกด L1 นะครับผม วิ่งก่อน
อย่างนี้อ่ะ
โอ้โหนี่วิ่งได้อุบาทมาก ตายซูยุ
โอ้โห
โอ้โหซูยุตาย
ได้ยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลองท่าก่อน
เอาสิ
วิ่ง ชิบหายโอ้ยโดนเชื่อมอย่าแปลงร่างนะว่าแล้วเชียวนี่
เอา
ใช้ลิ้นกันใช้ลิ้นกันกันเลยทีเดียว
อืม
โอ้ย คุณหนูซูยุทำไมแบกโดนก๊อปเลือดขนาดนี้ ใช้ท่ายาวอย่างนั้นเหรอโอ้โหลิ้นกับไอ้นี่สู้ไม่ได้เลยว่ะ
โอ้ย โอ้ยอะไรครับเนี่ย
หูฟัง สร้างของ ลิ้น ลิ้นอ๋อเฮ้ยโดนเชื่อมอีกแล้วอะ ลิ้นโอ้โห
โอ้ตายเหรอ
เพียงแค่ลิ้น ตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า
อะไรกันครับเนี่ยไม่นะ
โอ้โหเรียกไอ้เท่าทุลีดินมาเฉยเลยโอ้ย โอ้ย แรงจัด สร้างสิ่งของ ลิ้น โอ้ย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 โดนเชื่อมอีกแล้วโอ้โหโอ้ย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  ไร้สาระอะลิ้น โอ้ยโดนก๊อปอีกแล้วอ่ะ โอ้โดนก๊อปแม้กระทั่งเพื่อน โอ้เพื่อนโอ้โดนก๊อปแม้กระทั่งเพื่อนอะไรครับเนี่ย โอ้ยโดนเชื่อมอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ตัวไหนตัวจริงวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว
นั่นน่ะสิ
โอ้โดนเชื่อม โดนเชื่อมอย่างนี้ก็ตายไปซะไอ้หนู ถ้ากบซื้อยุติดไม้ตาย
โอ
คือ้ หมุนติ้วเตี้ยวไม่ต้องกดแล้วมันกดไม่ได้โดนทำให้ตายอยู่
โอ้ตายห่า
<laughs> อีน่ารักไหมคะ
ไม่ไกลไม่ตายกดตัวอะไรแล้วอ่ะ
กดป้องกันแล้วกด O ใช้ได้เลยนะถ้าเต็ม2ใช้ได้ไม่ตายแล้วลองกดดูดิ เอาป้องกันแล้วกด
ไหน
O ป้องกันนี้แล้วกด O
ไหนวะ
ป้องกันตัวนี้
อ๋อตอนนี้แล้วกด
แล้วกด O มันจะกันไม่ได้ถ้าโดนแต่ต้องสับ ไม่โดนด้วยนะ
อ๋อ
เอ้า ก็อาจจะแบบมาโดนถ้าไม่ตายสักหน่อย มา
ไม่เราไม่ใช้ก่อน
ไม่มันหมดแล้ว โอ้โดนเชื่อมอีกแล้วอะไรวะ
โอ้ย โอ้ย
หูฟัง
โอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้โห โคตรเกลียดเลยโดนเชื่อมนี้
โอ้ยโดน
เอาเชื่อมผิดอ่ะ ลิ้นเชื่อม ไม่มีลิ้นเชื่อม โอ้ยโอ้ยโอ้โห เต็มเกต หูฟัง
โอ้ยโดน
โอ้แข็งแกร่งหูฟัง โอ้ชิบหายละ
อืม โอ้ย
นี่
ตายโอ้เสมอเฉยเลย
ต้องเสมออยู่แล้วครับนอนๆดูดีดูดี
โอ้เล่นไม่เป็นนะครับเนี่ยนอน
เอาใช้ท่าเฉยนึกว่าจะเก็บซะอีก ชิบหายละเอื้อเอื้อเอื้อ โอ้โดนเชื่อมตลอดเลย โอ้ยน้ำดำจากไหนเนี่ยอาเสือดาว เอ้าใช้ผิด แม่เจ้า ไม่โดนสักนิด โอ้ยโดนเชื่อมข้างบนเฉย หูฟังใช้ไม่ทัน
โอ้ใช้ไอ้ตัวนี้ไม่เป็นอ่ะไม่น่ากดมาเลย
ตัวไหน
ไอเนี้ย
ไอ้ กำไม่มีอะไรมากทีก็แค่ก๊อปท่า
ก็ใช่อะแต่ว่ามันใช้ไม่เป็น
เออ อ๋ออ๋อ วิ่งไปไหนโทกะจังเอ้ยชิบหายเอ้ยเอ้ยตาย
Yes sir
ชนะเฉยโทกะ
ได้เฉยอะครับ
พอโดนเชื่อมแล้วมันกดอะไรไม่ค่อยติด
ใช่
เออ
อะฮืออะฮือ
นี่สินะพลังของโทกะ น่ารักจัด
กลิ่นเลือดมันช่างหอมหวานเหลือเกิน
หน้ากากนั่นก็เท่เลยอะครับ
ใช่ไหม หลายคนก็ชอบโทกะนะ
เท่เท่เท่ เอสว่า
โอ้ยธรรมดาครับ
มา ต้องตัวละครตัวอื่นนะครับผมที่จะสามารถเอาชนะได้เลือกตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูไปก่อน
ครับผม ขอเป็นวิลเลนมั่ง
ได้
ตอนนี้
งั้นเราก็เป็น ฮีโร่ไปซะ
ศึกรีไหมดาบิปะทะกับโชโตะ
โอ้โหโชโตะแม่งโอ้โห
ใช่เป็นเปล่า
เล่นไม่เป็นอะเด็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราเล่นตัวนี้แทน
โอ้โหเดี๋ยวเจอดาบิ
แล้วก็โชโตะแล้วก็ บาคุโกะช่วยเราด้วย
ไร้สาระซะจริง
พูดมากนะปากเหม็น
แต่ถ้าพูดแล้วมองไม่เห็น
ปากเหม็นกว่า
เอากำ เจอกัน
รักษาแผลจะว่างนะดาบิ อะไรเนี่ย
ต้องอยู่ตรงกลางนะครับผม
โอ้โหตั้งกล้องเป็นในนั้นเลยเป็นเขาเรียกว่าคลิปหนีผ้าเลย
คลิปนี้ภาพมันเบลอมันเบลอ
โอ้โหนี่คือแบบ beauty blogger วะ
ไอ้มันเบลอต้องโฟกัสมือกัน
beauty blogger
เจอฉันหน่อยเป็นไง ไฟเย็น
โอ้โหยังโอมากๆเจอฉันแบบเป็นไง
อะไร
ไฟดำ
กำ
ไม่ใช่
ไม่มี
Dark Shadow
นี่
โอ้ย
โอ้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 ฉาก Dark Shadow ไอสาระจริงๆ Dark Shadow โอ้โหแข็งแกร่งจริงๆตั้งการ์ดก่อน จริงๆเนี่ยฉันไม่ใช่เป็นคนที่จะออกมาต่อสู้ง่ายๆนะ เฮ้ยมันเก่งจังวะ ไร้สาระซะจริง ไฟเย็นยังโอมเป็นไงใช้ใส่ใครวะ
นั่นน่ะดิ
ยังไม่รู้พลังเท่าไหร่
โอ๊ยโดน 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 โอ๊ยโดนโอ้โหระยะไกลมันได้ตลอดเลยอะ
โอ้ ต้องอยู่ไกลๆแล้วสู้ไม่ได้หรอกระยะใกล้ต่อให้เป็น Dark Shadow ก็ตาม
โอ๊ยโอ๊ย ขี้โกงยิ่งไหวเลย
ติด โอ้โห
โอ้
จะเข้าใกล้ยังไงต้องคิดแล้วแหละ สู้เล่นๆไม่ได้หรอกไอ้น้อง โอ้ต้านกัน เข้าใกล้มาสินะอี ลงไปซะ
ลิงเอาคือ
ลิงเอาคือตกแล้วก็ชนะเลยไม่
ตะคู่เหรอ
โหลดมาได้
เท่ว่ะ แล้วรายการนั้นต้องทำยังไงวะ
อะไรนะ
แล้วรายการจะขึ้นมาต้องทำยังไง
ก็กดกระโดดกระโดดเฉยๆนี่กด x x เอ้าใช้ท่าเฉย พลังของ Dark Shadow สินะ โดนไฟดำโดนโทกะ โดนหมด โอ๊ยเฮ้ยชิบหายแล้ว โดนเนี่ยโดนออกมาอย่างงี้ ไร้สาระ
อ๋อ
ตั้งพิษไว้ก่อนนี่ โอ้ไม่โดนเลยเฮ้ยทำไมเขาใกล้สีฟ้า
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโดนตลอดเลยทำไมต้องโดนตลอดเลยเนี่ย
ระยะไกลไง เฮ้ยไฟไม่โดนตรงนู้น โอ้ย Dark Shadow ยังสู้ต่อนี่สินะพลังของ Dark Shadow ฮึบ เฮ้ยกระโดดออกกระโดดออก โทกะช่วยหน่อยนะ โอ๊ย ไอ้สาระจริงๆอ่ะอ่ะ
แล้วกูเรียกเพื่อนไม่ได้เลยวะนี่
ได้สิ เอ้ยชิบหายสู้ไม่ได้
โอ้ยทีเดียว ตกไปเลยตัวดาบิตัวร้าย
ประจำตระกูล หมุนตัวกัน
เท่ว่ะหมุนตัวเนี้ย
เอ้ย ระยะใกล้สู้ไม่ค่อยได้หรอกดาบี
โอ้ย จะหลบไปไหนก็โดนหรือไงวะเนี่ย
โอ้โหโทกะไม่โดนว่ะ
โอ้ยโดนเต็มๆชิบหาย
โอ้ยไม่โดนท่าใกล้ ชิบหายใช้ทำไมวะเนี่ย ช่วยหน่อยนะ เฮ้ยโดนคู่เลยปะโถเอ้ย โอ้ยไม่น่าใช้เลยใช้อะไรนั้นเอาโดนเฉยใช้ถูกแล้ว โดนอันตีของดักชาโด
ใช่อะไร จงหายไปกับความมืดซะ ความมืดนี้จะฝังแกอยู่ในนรกขุมที่ลึกที่สุด
คือ
ขุมหนึ่ง
<laughs> คุ้มหนึ่งเฉย
โอ้โห Dark Shadow ทำกูปวดกระเจียว
กำ ไอ้สาระจริงๆโอ้โหแม่งเข้าใกล้ไม่ได้จริงๆว่ะ โหปล่อย Dark Shadow สู้อันนี้ด้วย
โอ้ย โอ้ยโดนไฟ โอ้ยโดนไฟเย็น โอ้ยโดนไฟเย็นจะตาย <laughs> ไอ้เฟรมไอ้ขี้โกงใช่ไหม
ตรงไหนไปลูกไฟยักษ์ หายแล้วเอ้ยออกมา
นี่โดนไฟเย็นนี่ไฟเย็นเหรอ ไฟเย็นโดนตู้เย็นไปหน่อยเป็นไง
กรรมคนละเย็นคนละสิ่งของ โอ้โหแม่งเลย
โอ้ยโดนไฟ ทำไมไฟมันรุนแรงจังวะโอ้โหจะตายไหมเนี่ย
กระโดด กระโดดได้ไหนเลยบินได้ไม่บินเอาหยอกหยอกหยอก
โอ้โห
ยังไม่ได้ท่าบินทีตอนเนี้ยอันนี้ภาคแรก
กระจอกมากเลยกูตายมาตกสองรอบแล้ว โอ้โดนอีกแล้ววะ ไอ้เฟรมไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวกูตก โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยโดนตลอด critical ติดขี้โอ้โหทำอะไรไม่ได้ช่วยหน่อยบาคุโก
โอ๊ย บาคุโกมาเฉย เรียบร้อยลงมาอย่างนี้ก็ตายสิไฟเย็นยังอม
โอ้ กูไม่น่ารอดเลยตาย
ถึงเวลาที่ต้องตายแล้วนะ ไอ้ Dark Shadow Dark Shadow
โอ้ย10โอ้โหติดโอ้10โอ้40โอ้โห
40 ฮิต
โอ้โหติดขี้ติดขี้เลยกูเป็นขี้แล้วมั้งเนี่ย
ถึงเวลาต้องตายแล้ว
ไอ้เดอะ Dark Shadow
โอ้ร้อย hit
โอ้
genius
ตายซะกู ตายง่ายจังวะ แต่วิลเลนนั่นเก่งใช่ไหม
ถึงจะใช้พลังสีดำก็ทำอะไรคอฉันไม่ได้หรอก
ขอโทษ
รอเท่ไปเลย
โอ้คลาสเอสกันเลยทีเดียวเชียว
เท่จัดโทยะใช่ไหม
เท่ ใช่
<laughs> สำหรับวันนี้ต้องขอตูดลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับผมสวัสดีครับผม
คราวหน้า สวัสดีครับ